สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู โตโยต้าคอมมูเตอร์ นะครับ กับปัญหาเครื่องยนต์สั่นนะครับ ติดไฟแดงดับนะครับ ลูกค้าบอกคันนี้วิ่งมา ไม่ครบรอบไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็มีปัญหาก็ นำรถเข้ามาหาช่างนะครับ จากการตรวจสอบล้างนะครับ ก็พบว่ามีการเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วหนึ่งหัวนะครับ แล้วคันนี้ก็สายท่อน้ำแก๊สมีแตกด้วย ทางร้านเราก็ตัดต่อให้ใหม่ นะครับ แล้วก็ล้างหัวฉีดให้ ส่วนวิธีการล้างขั้นตอนการล้างจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ฝากถึงผู้ใช้รถติดแก๊สนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้ารถมีอาการปัญหา นะครับ เครื่องยนต์สั่นเดินไม่เรียบนะครับ เบาแล้วดับ นะครับ มีปัญหาอะไรก็ โทรมาปรึกษากันได้นะครับ หรือจะไลน์มาก็ได้ในเบอร์โทรนะครับ ที่จะทิ้งไว้ให้ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและ ให้คำแนะนำในการ ซ่อมและแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างกันเลยครับ ครับเรามาดูนะครับจากการล้างด้วยเครื่องเราจะเห็นว่าหัวฉีดของเรานะครับ สามารถที่จะปล่อยน้ำยาออกมาได้เป็นจังหวะตามจังหวะ นะครับเราสามารถที่จะปิดให้น้ำยาหยุดได้ตามจังหวะนะครับ มันก็แสดงว่าหัวฉีดเราไม่รั่วนะครับ ถ้าเราดูจากการทำงาน เพราะนั้นเครื่องมือที่เรามีอยู่ เครื่องที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกเราว่าหัวเราฉีดเราสมบูรณ์หรือเปล่า รั่วไหม ปล่อยน้ำยาได้ไหมนะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะเช็คให้เห็นได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลไว้สำหรับที่เราจะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ไม่ใช่ว่า เราไม่มั่นใจแล้วเราไปเปลี่ยนนะครับ ในกรณีนี้เราเห็นว่ามันเสีย เรารู้แล้วเราพิสูจน์ทราบมันแล้วว่ามันเสียจริงๆ เราถึงจะเปลี่ยน เพราะนั้นเราก็จะไม่เสียเงินฟรีในเรื่องของการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใช้รถ ครับตอนนี้ก็เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำยาสะอาดแล้ว ไม่มีดำๆแล้วนะครับ หัวฉีดก็ทำงานได้ดีนะครับ ปิดการปิดน้ำยาปิดได้ดี ครับตอนนี้ลูกค้าจากคลองสามนะครับ
ไปได้ไหม
ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
มันไม่มีแรงแล้ว
ก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ
ไปไหม